โอเคทุกคน ปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับไป ทำความสะอาดทุกคน สวยนะครับ ศูนย์สาม เกียร์ธรรมดา <laughs> มาดูถึงที่เลยครับ ไซต์งานพี่เขาครับผม
เราก็ไม่รู้เนาะเราก็เลือกเอาพี่ไว้ก่อนเนาะ
<laughs> สวยๆครับสี เดี๋ยวล้างขัดครับ
ไปซื้อที่
สปานอกใน ไม่เคยติดแก๊สทุกคน โอเคครับ แล้วเอากลับบ้าน โอเคครับ กำลังสปานะครับทุกคน อ่า ให้ดูพรมเลยนะครับทุกคน ดูเบาะดูพรม ใต้พื้นนะครับ อ่า สวยงามทุกคน คอนโซลนะครับ ผ้าหลังคาทุกคน เบาะนะครับ อ่า ให้ดูพรมนะครับ ชอบนะครับ นี่เนียนเนียนตาดีนะครับ พรม ไม่โทรมนะครับทุกคน อ่ากำลังสปาอยู่นะครับ เดี๋ยวสวยวิ่งนะครับ ล้างเสร็จแล้วก็ไปขัด ให้ต่ออีกครับ ขัดสีรอบนอกให้อีกนะครับทุกคน ดูครับ เถ้าแก่ก็กำลังทำให้เลย อ่า สวยเลยครับ ไม่ติดแก๊สนะครับทุกคน ข้างหลังสวยๆเลย ไม่สนิมไม่อะไรนะครับ แห้งๆเลยนะครับ อ่า แผงประตูสวยนะครับ ไม่โทรมไม่แตกหักทุกคน อ่ะ โอเคครับ เป็นคลิปสั้นๆให้ดูครับ สปานะครับ เดี๋ยวออกจากสปาเสร็จก็ไปขัดสีให้อีกรอบนึงครับทุกคน เอาให้พร้อมใช้สวยงามเลยครับ โอเคนะครับทุกคน สวัสดีครับ